สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้แอดมินจะอยู่กับเรื่องมหาศึกคนชนเทพ ซึ่งใน episode ล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆล่ะระหว่างการต่อสู้ของสองราชา ราชาแห่งพื้นแผ่นดินจีนและราชาแห่งพื้นนรกนั่นเอง มาดูกันสิว่าทั้งฮาเดสแล้วก็จินซีฮ่องเต้เนี่ยจะงัดไม้เด็ดอะไรกันออกมาสู้อีกบ้าง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของจินซีเฉลยออกมาแล้วว่าตัวของเขาเนี่ยทำไมถึงเก่งนะเก่งหนาเขาไปได้อะไรมา มีที่เด็ดอะไรจากตำนานของเขาที่กำลังจะเล่าในตอนนี้จ้าไปดูกันเลย เปิดตอนที่ ห้าสิบเจ็ด มาเนี่ยเขาจะเล่าเกี่ยวกับตำนานโบราณมากๆเลยของประเทศจีน ที่มีชื่อว่าชื่อโหยว ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเขียนเป็นชิยุอุนะหรือว่าชิยูนั่นเอง แต่ตามตำนานที่เล่าขานกันมาในประเทศไทยเนี่ยจะอ่านออกเสียงเป็นภาษาบ้านเราว่าชื่อโหยวนะ จึงขออนุญาตเรียกตัวเนี่ยว่าชื่อโหยวละกัน ซึ่งเจ้าชื่อโหยวเนี่ยในแต่ละภูมิภาคของประเทศจีนก็จะมีตำนานเล่าขานถึงรูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นวัวมีหกมือมีสี่ตา หรือว่าแม้กระทั่งแบบหัวเป็นเหล็กเป็นทองแดงใดๆเนี่ยคือก็บ่งบอกให้รู้ว่าตัวของเขาเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนั่นเอง และเนื่องด้วยตำนานดังกล่าว พวกผู้คนที่อยู่รายล้อมรัฐฉีเนี่ยก็เลยยกย่องให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับเทพเจ้าของเหล่าทหาร เหมือนกับเป็นผู้คิดค้นอาวุธทั้งห้าอย่างก็คือได้แก่ครอสโบว์หรือว่าหน้าไม้ ดาบ ง้าว หอก แล้วก็ชุดเกราะ แต่ในความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะตำนานของประเทศจีนในเรื่องนี้เนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นตามตำนานจีนที่เราเรียนรู้กันมา เพราะว่าราชาทุกๆพระองค์ในประเทศจีนแห่งนี้ไม่สามารถเป็นราชาได้หากไม่ถูกยอมรับจากจอมปีศาจซื่อโหยว ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำว่ามาจินเลยก็คือมาจินอะปีศาจอสูรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแปลเป็นจอมปีศาจละกัน แล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ยังคงเป็นไปตามตำนาน ในปีที่อายุครบ ยี่สิบหก ของจินซีฮ่องเต้ ซึ่งเป็นราว สองร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล ตัวของจินซีเนี่ยก็รวบรวมจีนเป็นปึกแผ่นได้โดยการเข้าตีอริทั้งหมด หก แคว้นแตกพ่าย และแคว้นสุดท้ายที่เขาได้ไปเนี่ยก็คือแคว้นฉี ซึ่งมีจอมปีศาจชื่อโหยวอาศัยอยู่ในภูเขาไท่นั่นเอง ตัวของจินซีเนี่ยก็เข้าไปในภูเขาไท่โดยที่ไม่ได้หวาดกลัวต่อซื่อโหยวเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่จินซีเนี่ยรวบรวมแผ่นดินจีนเป็นปึกแผ่น ตัวของเขาก็จัดกระบวนทัพไปยังฝั่งตะวันออกของประเทศจีน หลังจากนั้นเขาก็เดินทางขึ้นไปยังภูเขาไท่เพียงลำพัง เพื่อที่จะไปประกอบพิธีเฉพาะแก่ราชวงศ์ที่ได้รับมอบอาณัติแห่งสวงสวรรค์เท่านั้น พิธีนี้เรียกว่าพิธีแฟงชาง และนั่นทำให้จินซีเป็นเพียงคนเดียวที่รู้ความจริงเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้ ท่ามกลางหมู่มวลโครงกระดูกมนุษย์ที่กองกันอยู่มากมายราวกับภูเขา เป็นที่อาศัยอยู่ของจอมปีศาจชื่อโหยว ชื่อโหยวนั้นกำลังบดเคี้ยวแขนของมนุษย์อย่างอร่อยปาก ในที่สุดเจ้าก็มา เจ้าใช่ไหมที่มาจากแคว้นจิน ซึ่งเป็นคนที่ปราบทั้งหกแคว้นลงได้ ก่อนที่จะกล่าวชมจินซีว่าเจ้าเนี่ยช่างกล้าหาญมาก เพราะว่าก่อนที่เจ้าจะมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราชาหน้าไหน ก็จะคุกเข่าและก้มลงด้วยความหวาดกลัวเมื่อเห็นตัวของข้าจงนำประชากรของเจ้าหนึ่งหมื่นคนมาคุกเข่าลงต่อหน้าข้าเพื่อเป็นเครื่องเซ่นสังเวย แล้วข้าจะทำการแต่งตั้งเจ้าเป็นราชาเหนือราชา หลังจากนั้นจินซีก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าจะมีใครที่ต้องเป็นเครื่องบูชายัญข้าขอส่งสิ่งนี้ให้กับเจ้าก่อนก่อนที่จะลากสิ่งที่คล้ายกับโลงศพมาแล้วโยนใส่ ซื่อโหยวภายในนั้นเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่คล้ายกับคนซึ่งทำมาจากดินเหนียวทำให้ตัวของซื่อโหยวเนี่ยโกรธมากเลยถึงแม้ว่าจะบีบตุ๊กตาที่ทำจากโคลนดินเหนียวนั้นจนเละคามือแต่ตัวของเขาเนี่ยก็กินเข้าไปด้วยงงมากว่าจะกินเข้าไปทำไมแล้วก็บอกว่ามันไม่อร่อยซะเลยเออนะ ชื่อโหยวก็บอกกับจินซีว่าเจ้าหนุ่มเจ้าเนี่ยพลาดแล้วเพราะว่าถ้าเจ้าไม่ได้รับพรวิเศษจากข้าเจ้าจะไม่มีทางขึ้นปกครองประเทศจีนแต่ตัวของจินซีเนี่ยหาได้ทำตามที่ซื่อโหยวบอกไม่ตัวเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าข้าเนี่ยจะต้องคุกเข่าลงให้กับสิ่งที่น่าเกลียดและอัปลักษณ์อย่างแกเนี่ยฉันขอเลือกที่จะตายดีกว่าพร้อมกับประกาศว่าราชาที่มาก่อนหน้าข้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ราชาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นข้าเนี่ยจะสังหารเจ้าซะเพื่อขึ้นสู่ราชาที่แท้จริงเหนือกว่าราชาทั้งหมดทั้งมวลคำพูดของจินซีเนี่ยก็ทำให้ชื่อโหยวโกรธมากเลยก่อนที่เขาเนี่ยจะตะโกนออกมาว่าเจ้าเนี่ยมันโง่จริงๆแกเนี่ยช่างอวดดีและโง่เขลาที่สุดหลังจากนั้นเนี่ยจินซีกับซื่อโหยวก็ต่อสู้กันยาวนานถึงหกวันหกคืน ก่อนที่ผลเนี่ยมันจะปรากฏว่าจินซีเนี่ยสามารถเอาชนะซื่อโหยวแล้วก็สังหารเขาได้ และภายในเวลา ยี่สิบแปด ปีของจินซีทำให้เขาซึ่งเป็นราชาแห่งแคว้นจินสามารถประกอบพิธีแฟงชางณบนสุดยอดภูเขาไท่ได้สำเร็จและได้รับนามเป็นจินซีฮ่องเต้นั่นเอง ตัดกลับมายังการต่อสู้ตัวของจินซีฮ่องเต้ซึ่งสะท้อนพลังของฮาเดสกลับไปหาตัวของเขาเองทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ สร้างความตกตะลึงให้กับเหล่าทวยเทพเป็นอย่างมากเพราะราชาแห่งผืนนรกกลับเป็นฝ่ายเสียเปรียบตั้งแต่เริ่ม ตัวของบรุนฮิลเนี่ยก็อธิบายให้กับเกลฟังว่าเทคนิคที่จินซีใช้เนี่ยเป็นเทคนิคที่เขาสำเร็จระหว่างการต่อสู้กับ ซื่อโหยวซึ่งเป็นเทคนิคที่เรียบเรียงอาวุธทั้งห้าชนิดที่ตามตำนานแล้วซื่อโหยวเนี่ยเป็นคนก่อกำเนิดเอาไว้มาใช้ในการต่อสู้ซึ่งการงัดเอาอาวุธแต่ละชนิดออกมาเนี่ยก็จะทำให้ได้รับสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไปโดยทั้งห้าอย่างเนี่ยก็จะมีดาบหอกเกราะง้าวแล้วก็หน้าไม้นั่นเองและทำให้ณขณะนี้เนี่ยตัวของเขาเองก็ได้รับสมญาว่าชื่อโหยวเช่นกันทั้งฝั่งอัศจรรย์ของทวยเทพอาเรสเนี่ยก็รำลึกได้ว่าระหว่างก่อนการต่อสู้เนี่ยเขาโดนจินซีฮ่องเต้เนี่ยทุ่มอย่างง่ายดายเลยทำให้เขารู้แล้วว่านั่นน่าจะเป็นเทคนิคเดียวกันกับที่ใช้กับเฮเดสแต่ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่ามนุษย์นั่นจะใช้เทคนิคนี้กับเทพแห่งนรกอย่างเฮเดสได้ทางด้านของเฮลมิสเนี่ยก็วิเคราะห์อย่างใจเย็นแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยรับพลังงานการโจมตีของเฮเดสหลังจากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีก็ release มันกลับไปกระแทกใส่ตัวเฮเดสเองพูดง่ายๆก็คือแรงโจมตีของเฮเดสเนี่ยมีมากเท่าไหร่ก็จะได้รับการโจมตีของตัวเองเนี่ยแรงกลับไปเท่านั้นเฮอร์เมสเนี่ยยังบอกอีกด้วยว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเทพหรือมนุษย์ที่ทำให้เฮเดสเนี่ยตกอยู่ในสภาพนี้ได้ตัดกลับมายังเฮเดสตัวของเขาเนี่ยก็มีสภาพที่โชกเลือด เรียกว่าเป็นแผลเล็กแผลใหญ่กันเลยทีเดียวสำหรับการโจมตีที่ถูกสะท้อนกลับมาของเขา เมื่อเฮเดสลุกขึ้นยืนได้จินซีก็แซวทันทีเลยว่ายังเต็มใจพร้อมใจที่จะสู้อยู่ไหมท่านเจ้าแห่งนรกก็เรียกว่าปากดีกันสุดชีวิตเลยทั้งจินซีแล้วก็เฮเดส เฮเดสเองเนี่ยเมื่อลุกขึ้นมายืนหยัดได้อีกครั้งเขาก็บอกกับจินซีว่าข้าขอถามอะไรหน่อยสิอะไรในสายตาของเจ้า ที่ทำให้ขึ้นสู่การเป็นราชา จินซีเนี่ยก็ตอบอย่างมั่นใจว่าแน่นอนสิถ้าจะขึ้นเป็นราชาเนี่ยก็ต้องไม่ถูกกังขาไม่ยอมจำนนไม่โอนอ่อนไม่พึ่งพาใครยืนหยัดเป็นผู้นำของประชาชนของเขานั่นแหละจึงทำให้ขึ้นสู่การเป็นราชา คำตอบของจินซีเนี่ยทำให้เฮเดสเนี่ยถึงกับหัวเราะออกมาลั่นสนามเลย หลังจากนั้นเนี่ยจินซีก็หัวเราะตามเฮเดสออกมากลายเป็นสมรภูมิแห่งการหัวเราะแข่งกัน ทั้งสองคนเนี่ยหัวเราะดังลั่นจนทำให้ทุกคนที่เป็นผู้ชมแม้แต่กรรมการเองเนี่ยก็อ้าปากค้างเลยว่ามึงหัวเราะเหี้ยอะไรกัน ก่อนที่จินซีเนี่ยจะหยุดเสียงหัวเราะของตนเองแล้วก็บอกว่ามันตลกตรงไหนหรอ มันมีเรื่องอะไรที่ตลกหรือเปล่า เฮเดสเนี่ยก็บอกว่า คำพูดของจินซีเนี่ยทำให้เขานึกถึงใครบางคน ใครบางคนคนนั้นก็คือน้องชายของเขาอย่างโปไซดอนนั่นเอง ซึ่งโปไซดอนเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเทพเนี่ยต้องไม่พึ่งพาใคร ต้องแบบยืนหยัดด้วยตัวเองไม่มีพรรคพวก ก็คือเหมือนกับว่าจินซีเนี่ยเป็นภาพเงาสะท้อนของโปไซดอนเลยทีเดียว หลังจากพูดจบเนี่ยตัวของเฮเดสก็บอกว่าเขาสาบานกับชื่อของน้องชายอย่างโปไซดอน ราชาแห่งผืนทะเลเอาไว้ ว่าตัวของเขาซึ่งเป็นพี่ชายคนโตจะไม่ยอมแพ้แก่ราชาของเหล่ามนุษย์เด็ดขาด ก่อนที่เฮเดสเนี่ยจะรวบรวมพลังไว้ที่ไบเดนของเขาหรือว่าสองง่ามของเขาเนี่ยแหละทำให้ตัวของมันยาวขึ้นยาวขึ้นและดูทรงอานุภาพมากขึ้น แล้วเขาก็พุ่งตรงไปหวดลงเข้าสู่จินซีอย่างเต็มกำลัง กลายเป็นท่าไม้ตายทุบธรณี Smash of Earth Persephone ไททัน ทางด้านจินซีเนี่ยก็จะใช้มุกเดิมในการรับมือด้วยการเปลี่ยนเป็นร่างเกราะหรือว่า Armor Form นั่นเอง แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายเกราะหัตถ์สวรรค์อีกครั้ง หวังว่าจะสะท้อนพลังของเฮเดสเนี่ยกลับไปให้เขาเดี้ยงด้วยพลังของตัวเองเลยแต่สถานการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะว่าตัวของเฮเดสเนี่ยทุ่มกำลังทั้งหมดเพื่อที่จะเจาะเกราะแห่งสวรรค์นี้ไปให้ได้ ตัวของเขาบอกว่าลองรับทั้งหมดของสิ่งนี้ดูสิ ราชาของมนุษย์ เขาหวดไปเต็มแรงด้วยพลังแห่งเทพทั้งหมดที่เขามีเลย ก่อนที่จะเจาะเกราะหัตถ์สวรรค์ของจินซีไปได้ และทำให้ตัวของจินซีเนี่ยถูกฟาดเข้ากลางกระบาลอย่างเต็มรักจินซีเนี่ยนอนแผ่หลาอยู่กลางสนามพร้อมกับเลือดที่ไหลโชนออกมาจากหัวของเขา ก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะค่อยๆตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาพร้อมกับอาเจียนเป็นเลือด ด้วยความรุนแรงของการโจมตีของเฮเดส และท่านเฮเดสเองเนี่ยก็แสบใช่ย่อย เพราะเขาเนี่ยก็ย้อนคืนประโยคที่จินซีเคยพูดกับเขาก่อนหน้านี้ไปหมดเลยว่ายังสมัครใจที่จะสู้ต่ออยู่ไหมราชาของมวลมนุษย์ พี่จินซีโดนเล่นงานพร้อมกับโดนย้อนประโยคนี้มาเนี่ยก็พูดกลับไปแบบชิวๆว่าโมมันไตหรือโมแมนไทซึ่งแปลว่าสบายหรือแบบไม่มีปัญหาอะไรประมาณนี้เป็นภาษาของกวางตุ้งก็คือแบบยังปากดีกันทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นจินซีหรือแฮเดสก็ตามจินซีเนี่ยก็บรรจงถอดผ้าที่ปิดตาของเขาออกเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา ก่อนที่จะบอกว่างั้นเราเนี่ยมาสู้กันต่อได้เลยใช่ไหมราชาแห่งผืนนรก เรียกว่าใบหน้าของจิ๋นซีฮ่องเต้ที่เผยออกมาให้เราเห็นในเรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ที่มีหน้าตาแบบโอ้โหเท่มากๆเลย สมกับ ที่แบบเป็นสามีแห่งชาติคนต่อไปจริงๆ ก็เลือกเชียร์ไม่ถูกแล้วทั้งเฮเดสแล้วก็จินซีเนี่ยโอ้โหเท่ทั้งคู่จริงๆเฮ้อเป็นศึกที่ไม่รู้จะเชียร์ใครดีรักพี่เสียดายน้องเหลือเกิน ส่วนเพื่อนๆเนี่ยเชียร์ใครกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จบตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าตอนหน้าเนี่ยจะมีอะไรมันๆแบบนี้มาให้เราดูอีก ดูซิว่าในตาที่เราเห็นกันของจินซีเนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่หรือเปล่า เพราะว่าสีตาของเขาเนี่ยดูแตกต่างจากมวลมนุษย์ทั่วไปมากเลย เอาล่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กับช่อง Mai'R ด้วยนะ ส่วนวันนี้แอดมินไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย